สวัสดีครับ กลับมาต่อกันดีกว่ากับเรื่องราวใน Rustport เรื่องราวกำลังเข้มข้นได้ที่เลย ไปลุยต่อกันกับผม เนิร์กช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกม ก่อนรับชมรับฟังกัน อยากขอรบกวนเพื่อนๆที่แวะเข้ามาฟังกันใหม่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ หลังจากเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นจาก อี พี ที่แล้ว ทุกคนก็เดินทางกลับมายังลัสพอร์ต พวกเมอร์ลินได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากซอนยา ผู้นำของคามินวิสเปอร์ ซึ่งได้ขอโทษสำหรับความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ซอนยารับรู้ถึงความสามารถของเมอร์ลินในฐานะนักเวท และตระหนักถึงความสำคัญของการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง การกลับมาครั้งนี้ทำให้เมอร์ลินและเพื่อนๆ ได้รับสถานะที่สูงขึ้นในสังคมของลัสพอร์ต พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและปลอดภัยในเมืองนี้ได้แล้ว ซอนยาได้มอบหมายให้โบลส์เจ้าของโรงเตี๊ยมคอยดูแลเมอร์ลินและเพื่อนๆอย่างดีที่สุด แต่หลังจากที่เมอร์ลินและเพื่อนๆได้พักผ่อน ก็บังเอิญได้ยินบทสนทนาของซินแบดกับโบล พวกเขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ถูกซินแบดหลอกลวงมาโดยตลอด ซินแบดก็ได้สารภาพว่าเขาได้วางแผนทุกอย่างมาตั้งแต่แรก เพื่อที่จะนำเมอร์ลินมาช่วยเหลือฮิวกินในการลงอาคมปืนใหญ่ ซินแบดอ้างว่าการกระทำของเขานั้นเป็นการกระทำเพื่อปกป้องลัสพอร์ตและเพื่อให้เมอร์ลินได้ใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ แม้ว่าซินแบดจะพยายามอธิบายเหตุผลของเขา แต่เมอร์ลินและเพื่อนๆ ก็ยังคงรู้สึกโกรธและผิดหวังเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่สามารถไว้ใจซินแบดได้อีกต่อไป และตัดสินใจที่จะผูกมัดซินแบดเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสร้างความเดือดร้อนได้อีก
Things are about to get interesting.
I'm busy. You aren't here this late just for tea, are you?
The Whites raided the shop and pinched the cannon blueprint. Without a traitor, they couldn't have succeeded.
Why do you doubt me?
Regardless of who's to blame, it's time for you to retire, Father.
หลังจากขับไล่พวกวอเตอร์ไวท์ไปได้สำเร็จ เมอร์ลินก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ จึงตัดสินใจตรวจสอบโรงเตี๊ยมอย่างละเอียดอีกครั้ง เพราะสงสัยว่าต้องมีทางลับที่พวกวอเตอร์ไวท์ใช้ในการเข้ามาในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ได้ ด้วยความสงสัย เมอร์ลินจึงเดินเข้าไปในทางเดินลับแห่งใหม่นี้ และพบว่ามันนำไปสู่ลิฟต์ที่ดูลึกลับ เมื่อกดปุ่มเปิดใช้งาน ลิฟต์ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปสู่ความมืดมิด เมอร์ลินตามทางเดินลับมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องลับแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาก็พบกับซอนยาผู้นำของคามินวิสเปอร์ และเทซิโอ พ่อบุญธรรมของเธอที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ เทซิโอ พยายามอ้อนวอนให้ซอนยาให้อภัยเขา และอ้างว่าทุกสิ่งที่เขาทำล้วนเพื่อเป็นความอยู่รอดของคามินวิสเปอร์ แต่ซอนยาไม่ยอมเชื่อคำแก้ตัวของเขา ซอนยาเปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวว่า เทซิโอ เป็นคนวางแผนให้เรืออับปาง เพื่อให้คามินวิสเปอร์ได้รับความนิยม และเขาก็ได้ใช้เลือดและความรุนแรงในการสร้างอาณาจักรของตนขึ้นมา เทซิโอพยายามจะโน้มน้าวซอนยาให้เข้าใจในมุมมองของเขา แต่ซอนยาก็ยังคงยืนยันในความถูกต้องของตัวเอง เมื่อเห็นว่าซอนยาไม่ยอมฟัง เทซิโอจึงพยายามที่จะหนีไป หลังจากที่ซอนยาเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับเทซิโอแล้ว ทุกคนต่างก็ตั้งใจที่จะตามล่าเขา ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งอุโมงค์ที่ซับซ้อนและกลุ่มของคามินวิสเปอร์ที่ยังคงภักดีต่อเทซิโอ ซินแบดก็ใช้โอกาสนี้หนีไปเพื่อไปจัดการเรื่องส่วนตัวของเขาเช่นกัน หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้ พวกเขาก็ตามรอยเท้าของเทซิโอมาจนถึงทางออกของอุโมงค์ แต่ที่นั้นก็มีกลุ่มยามของคามินวิสเปอร์คอยขวางทางอยู่ เมอร์ลินและพวกพ้องต้องต่อสู้กับพวกยามเหล่านั้นอีกครั้ง เมื่อจัดการกับพวกยามเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็แน่ใจว่าเทซิโอหนีไปไม่ไกล ทุกคนต่างก็ตั้งใจที่จะตามล่าเทซิโอให้พบ และนำตัวเขามาลงโทษ หลังจากที่เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนตามรอยเทซิโอมาถึงหมู่บ้านไบรวิล พวกเขาก็พบว่าหมู่บ้านแห่งนี้กำลังตกอยู่ในความโกลาหล วอเตอร์ไวท์ได้บุกเข้ามาปล้นสะดม และจับชาวบ้านไปเป็นตัวประกัน ซินแบดได้เปิดเผยว่าเขาถูกวอเตอร์ไวท์ขู่เข็ญให้ร่วมมือด้วย ด้วยความเมตตาและความรู้สึกผิดชอบ เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนจึงตัดสินใจช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านไบรวิล พวกเขาเริ่มต้นด้วยการรวบรวมสมุนไพรเพื่อรักษาชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ จากนั้นก็ร่วมมือกันตามล่ากลุ่มวอเตอร์ไวท์เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกจับตัวไป การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยอันตรายและอุปสรรค พวกเขาต้องต่อสู้กับกลุ่มวอเตอร์ไวท์หลายครั้ง และต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในการเดินทาง แต่ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านและความมุ่งมั่นของพวกเขาเอง พวกเขาก็สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ทีละคนสองคน ในที่สุดเมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็สามารถช่วยเหลือชาวบ้านทั้งหมดให้กลับคืนสู่หมู่บ้านได้อย่างปลอดภัย และสามารถทำลายฐานที่มั่นของวอเตอร์ไวท์ได้สำเร็จ การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านไบวิลเท่านั้น แต่ยังทำให้เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น และความแข็งแกร่งของมิตรภาพอีกด้วย หลังจากช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านไบวิล เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็ได้ติดตามร่องรอยของเทซิโอมาจนถึงฐานที่มั่นหลักของวอเตอร์ไวท์ด้วยความช่วยเหลือของซินแบด พวกเขาสามารถวางแผนที่จะแอบเข้าไปในฐานที่มั่นได้สำเร็จ ด้วยความฉลาดและความกล้าหาญ เมอร์ลินสามารถหลบเลี่ยงสายตาของยามรักษาการและเข้าไปในฐานที่มั่นได้สำเร็จ เขาได้รับข้อมูลจากซินแบดว่าเทซิโอนั้นน่าจะซ่อนตัวอยู่ในเชนคีเปอร์ซึ่งเป็นเรือรบขนาดใหญ่ของวอเตอร์ไวท์ เมอร์ลินและซินแบดจึงร่วมกันวางแผนที่จะแอบขึ้นไปบนเรือเชนคีเปอร์แต่เส้นทางไปยังเรือถูกปิดกั้น พวกเขาจึงต้องหาทางอื่นที่เข้าไปได้ เมอร์ลินและซินแบดปีนขึ้นมาบนหน้าผาและซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหิน พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากด้านล่าง และเมื่อมองลงไปก็พบว่านาร่ากัปตันเรือของวอเตอร์ไวท์กำลังทรมานคู่รักคู่หนึ่งด้วยการบังคับให้พวกเขาดื่มยาพิษ นาร่าเป็นคนที่โหดร้ายและป่าเถื่อน เธอสนุกกับการทรมานผู้อื่น และไม่สนใจชีวิตของใครทั้งสิ้น เมอร์ลินและซินแบดรู้สึกโกรธแค้นและสงสารคู่รักคู่นี้มาก พวกเขาต้องการช่วยเหลือคู่รักคู่นี้ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ขณะที่เมอร์ลินและซินแบดกำลังลังเลว่าจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างไร ก็มีเกรฟบอลอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอพยายามจะห้ามปรามนาร่าไม่ให้ปล่อยตัวคู่รักคู่นี้ แต่ก็ถูกนาร่าเยาะเย้ยและดูถูก เมื่อนาร่าออกไปจากที่เกิดเหตุ เมอร์ลินและซินแบดจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือคู่รักคู่นั้น พวกเขาพบว่าคู่รักคู่นี้ชื่อไทลัสและลายา และพวกเขาถูกนาร่าหลอกให้ดื่มยาพิษปลอมที่ไม่เป็นอันตราย แต่ก็ทำให้พวกเขานั้นทะเลาะกัน หลังจากช่วยเหลือคู่รักที่ถูกนาร่าจับตัวมา เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็ได้ข้อมูลสำคัญว่าเทซิโอและนาร่าอยู่บนเรือเชนคีเปอร์ พวกเขาจึงรีบเดินทางไปยังเรือลำนั้นทันที เมื่อมาถึงเรือเชนคีเปอร์ เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็ต้องเผชิญหน้ากับยามรักษาการจำนวนมาก พวกเขาต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อฝ่าเข้าไปในเรือให้ได้ หลังจากจัดการกับยามรักษาการเรียบร้อยแล้ว เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็เริ่มค้นหาเทซิโอและนาราทั่วทั้งเรือ ในที่สุดพวกเขาก็พบเทซิโออยู่ในห้องของกัปตัน ซอนย่าและเทซิโอได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง ซอนย่าแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เทซิโอได้กระทำ แต่เทซิโอก็ยังคงยืนกรานในความคิดของตนเอง และพยายามจะฆ่าซอนย่า เมอร์ลินเข้าไปช่วยซอนย่าและต่อสู้กับเทซิโอ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด เมอร์ลินก็สามารถเอาชนะเทซิโอได้สำเร็จ ซินแบดคอยดูแลเทซิโอไม่ให้หลบหนีไปได้ และหลังจากการจัดการกับเทซิโอเรียบร้อยแล้ว เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็มุ่งหน้าไปยังดาดฟ้า เพื่อตามหานาร่า พวกเขาพบว่านาร่ากำลังรออยู่ที่ดาดฟ้าเรือ และเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับซอนยา นาร่าเยาะเย้ยซอนยาและท้าทายให้ซอนยานั้นต่อสู้กับเธอ ซอนยาและนาร่าได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และสุดท้ายซอนยาก็สามารถเอาชนะนาร่าได้สำเร็จ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด ซอนยาและนาร่าก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งบนดาดฟ้าเรือเชนคีเปอร์ ความสัมพันธ์ของทั้งสองที่เคยสนิทสนมกลายเป็นความเกลียดชัง และความต้องการที่จะทำลายกันและกัน เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวดจากอดีต เธอต้องการให้ซอนย่านั้นได้รับความเจ็บปวดเช่นเดียวกันกับเธอที่เคยได้รับ ซอนย่าเองก็รู้สึกเจ็บปวดเช่นกัน เธอรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับนาร่าในอดีต และไม่ต้องการที่จะทำร้ายนาร่าอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ต้องปกป้องตัวเองและเพื่อนๆ จากอันตรายที่นาร่าสร้างขึ้น หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ซอนยาก็สามารถเอาชนะนาร่าได้ แต่เธอเลือกที่จะไม่ฆ่านาร่า เธอเพียงแค่ทำให้นาร่านั้นหมดสติไปเท่านั้น การตัดสินใจของซอนยาแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจของเธอ แม้ว่านาร่านั้นจะเป็นศัตรูก็ตาม หลังจากจัดการกับนาร่าและกองกำลังของวอเตอร์ไวท์ได้แล้ว เมอร์ลินและกลุ่มเพื่อนก็ได้เวลาเดินทางกลับ แต่ระหว่างทางกลับนั้น พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหม่ เมื่อคาเคนโจมตีเรือเชนคีเปอร์ทำให้เรือเกยตื้นที่เกาะแห่งหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับ ของเนื้อเรื่อง อี พี นี้สำหรับเนื้อเรื่องของบทนี้ผมน่าจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ part ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปจนจบและก็ตลอดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ